สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดูพริกนะคะ สิบห้า วันของปลูกเมืองหนาวประเทศฟินแลนด์นะคะ อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะคะ ก็ออกไปแล้วสามใบสี่ใบ ประมาณ สิบห้า วันพริก มีพริกขี้หนูสวน แบบเผ็ด กับพริกกะเหรี่ยงนะคะสองอย่างเนี่ย มันก็เริ่มอันนั้นนะคะ แต่วันนี้ดิฉันก็ ดิฉันก็เอาเปลือกไข่ที่ว่าเราทำกับข้าวนะคะ ก็มาใส่เป็นโปรตีนให้เขานะคะ บำรุงรากนะคะ ดิฉันยังไม่ขยายพันธุ์เพราะรอให้เขาโตสักหน่อยก่อน เพราะว่ารากเต็มให้รากเขาเต็มไอ้กระถางเล็กๆก่อนนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันจะง่ายกว่าอีก เอ้ยขยายพันธุ์ง่าย ตอนนี้ก็มาดูกี่องศา ก็ประมาณ <coughs> ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปด ถ้าปิดเต็นท์ก็สามสิบเก้านะคะ อันนี้ก็เปิดเต็นท์ไว้ก่อน พัดลมก็ดิฉันก็ระบายทุกจะระบายตอนไหนก็ได้ ดิฉันก็ใส่ ใส่อย่างงี้นะ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวมันก็ละลายไป ใส่อย่างนี้ ใส่เปลือกไข่ สองวันก็จะรดน้ำครั้งหนึ่งนะคะดิฉัน เพราะอากาศเย็นมันหนาว ดินก็จะเย็นก็ เออสองวันรดน้ำครั้งหนึ่ง ดูว่าน้ำมันแฉะ ถ้าแฉะก็ไม่ต้องรด ก็รอดูอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ค่อยมาลงกระถางนะคะ ดิฉันใส่เปลือกไข่ก่อนนะคะ ก็ใส่เงี้ยง่ายๆ ยังไม่ใส่วิตามินอะไรหรอก รอรอให้เขาเอ่อรอให้เขาไอ้นั้นก่อนนะคะ ให้รากเยอะๆก่อน แล้วค่อยใส่วิตามินแล้วต่อไป ก็ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ